เราจะมาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน if ในการคำนวณ โดยการกำหนดเงื่อนไขซ้อนกันหลาย ๆ เงื่อนไขนะคะ เราจะมีเงื่อนไขในการปรับขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานใหม่ โดยที่จะกำหนดเงื่อนไขดังในกรอบนี้คือถ้าอายุงาน 1-2 ปีให้ปรับเงินเดือนแค่ 5% แต่ถ้าอายุงาน 3-4 ปีให้ปรับเงินเดือน 10% แล้วก็ถ้าอายุงาน 5 ปีขึ้นไปให้ปรับเงินเดือนขึ้น 15% ก็แสดงว่าจะมีทั้งหมด 3 เงื่อนไขด้วยกัน ซึ่งเราจะใช้ if หลายตัว เริ่มจากการกำหนด if แรกก่อน ก็คือเท่ากับ แล้วก็ if เปิดวงเล็บ อันนี้ if ส่วนที่ 1 เงื่อนไขที่ 1 ก็คือ 1-2 ปี เราจะใช้ฟังก์ชัน if ตรงนี้ตรวจสอบเงื่อนไขโดยระบุเงื่อนไขที่ 1 ก่อน อายุงานก็คือเซลล์ D2 เป็นเซลล์แรกที่เราจะกำหนดให้ตรวจสอบ น้อยกว่าเท่ากับ 2 แล้วก็ใส่คอมมา ถ้าอายุงานน้อยกว่าเท่ากับ 2 นั้นคืออะไรก็คือ เอาเงินเดือนไปคูณด้วย 5% ก็มาอ้างอิงตำแหน่งเซลล์เงินเดือน คูณด้วย 5% พอคูณได้เสร็จแล้ว เงินเดือนใหม่ก็คือต้องไปบวกกับของเดิมด้วยก็บวกกับเงินเดือนเดิมด้วยก็คือเอาไปคำนวณหาค่า 5% ก่อนแล้วก็บวกกลับไปที่เงินเดือนเดิมฐานเงินเดือนเดิมคือ C2 แล้วก็ใส่คอมมาจากนั้นก็กำหนด if ที่ 2 if ที่ 2 ก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะใส่คำว่า if ได้เลย แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดกำหนดเงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 2 ก็คือ 3-4 ปี ก็ต้องบอกว่าถ้าอายุงาน D2 น้อยกว่าเท่ากับ 4 ก็ต้องข้าม 3 ไปนะคะเพราะว่าเราต้องอ้างอิงถึงตัวเลขข้างหลัง แล้วก็ใส่คอมมาจริง เขาจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ก็เอาเงินเดือนไปคูณด้วย 10% คูณได้เสร็จแล้วบวกกับเงินเดือนเดิมก็คือ C2 ตรงนี้ แล้วก็ใส่คอมมาเราใช้ if ตรวจสอบ 2 เงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขที่ 3 ตรงนี้ไม่ต้องใช้ if แต่สามารถที่จะระบุ value if false ได้เลย ก็คือถ้าตรวจสอบแล้วเอาเลข 5 มาเทียบ น้อยกว่า 2 ไหมไม่ใช่ น้อยกว่า 4 ไหมไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ปุ๊บ ก็ถือว่าเกิน 2 เงื่อนไขแรกไปละ เราก็สามารถที่จะระบุสูตรคำนวณลงไปได้เลย ก็คือให้เอาเงินเดือนไปคูณด้วย 15% จากนั้นก็บวกด้วยเงินเดือนเดิมคำสั่ง if ถ้าเปิด if 1 ครั้งต้องปิดด้วยวงเล็บ 1 วงเล็บ ถ้าเปิด if ไป 2 ตัวหรือ 2 ครั้งก็ต้องปิดไป 2 วงเล็บ วงเล็บนี้ก็จะใส่เท่ากับจำนวน if ที่เปิดนะคะ จากนั้นก็กด enter พนักงานคนนี้อายุงาน 2 ปีจะได้เงินเดือนขึ้นแค่ 5% ก็จะเพิ่มมา 600 บาท ก็ลอง Copy ไปยังรายการที่เหลือ ก็เห็นนะคะ พนักงานคนนี้อายุงาน 3 ปี ก็อยู่ในเรทที่ 2 เงินเดือนขึ้น 10% ก็ขึ้นมา 850 บวกกับ 8,500 ก็ได้ 9,350 ก็ลองตรวจสอบดูจะเห็นว่าการคำนวณตรงนี้เราไม่ต้องมานั่งคำนวณทีละ1ตัว แต่เราสามารถให้โปรแกรมตรวจสอบแล้วก็ตัดสินใจในการคำนวณให้เราได้ แต่เราต้องใส่เงื่อนไขลงไปให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเราดับเบิลคลิกเอาสูตรในเซลล์นี้ขึ้นมาดูจะเห็นว่าเขาจะเอา D9 ไปเทียบ เพราะเรา Copy สูตรลงมา D9 น้อยกว่า 2 ไหม อายุงาน 4 ปีไม่ได้น้อยกว่า 2 แน่ แล้ว D9 น้อยกว่า 4 ไหม น้อยกว่าเท่ากับ 4 ไหม ใช่ พนักงานคนนี้ก็จะได้เงินเดือนขึ้น 10% นั่นเอง